สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่าบาริสต้าเวคเตอร์เปิดร้านต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ เข้างานกันเจ็ดโมงครึ่งมีเวลาเตรียมกาแฟกัน สามสิบ นาทีก่อนร้านเปิดนะคะ ในระหว่างที่รอเครื่องพร้อมเราจะมาเตรียมผลไม้สดไซรัปในการชงเครื่องดื่มต่างๆ และเทกาแฟลงโถนะคะ base ร้านที่เซตไว้จะมี
คะ
สาม ตัวค่ะ มีถุงสีดำคั่วเข้มคั่วกลางถุงสีขาวจากประเทศลาว และเมล็ดดอยสะเก็ดจากเชียงใหม่ค่ะ สาม ตัวนี้จะสต็อกลงโถไว้ในทุกๆวันนะคะ ในแต่ละวันบาริสต้าจะมีการชงกาแฟที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
คะ
โดยดูจากการไหลและเวลาของกาแฟนะคะ ส่วนใหญ่แล้วบาริสต้าจะปรับตามกาแฟตามการชิมรสชาติของวันนั้นๆค่ะ ใช้สูตรต่างกันออกไปทั้งกาแฟดำและกาแฟนมนะคะ ที่สำคัญเลยคือการชิมเยอะๆค่ะ เพื่อใช้ในการตัดสินใจส่วนใหญ่ที่ร้านจะตัดช็อตแบบ
โดย
ristretto ค่ะ คือปริมาณ หนึ่งต่อ หนึ่ง ผงกาแฟและน้ำกาแฟที่ไหลออกมาค่ะ ในทุกๆวันบาริสต้าจะช่วยกันชิมรสชาติและตัดสินใจร่วมกันค่ะ เพื่อรับรสชาติไปในทิศทางเดียวกันเมื่อได้ความเห็นที่ตรงกันแล้วนะคะ
ค่ะ
บาริสต้าที่ได้รับหน้าที่ตั้งช็อตกาแฟจะเขียน recipe เพื่อให้บาริสต้าคนอื่นสามารถทำตามได้ด้วยค่ะแปดโมงเช้าลูกค้าคนแรกเข้าแล้วค่ะ แล้วมาพบกันที่เวคเตอร์ขอนแก่นนะคะ